เมนูน่ากินมากเลยนะคะ วันนี้เสนอแกงฟักไก่ค่ะ แกงเผ็ดฟักไก่นะคะ ซึ่งต้องบอกแบบนี้นะ เป็นเมนูที่คนโรคไตทานได้ไหม คุณผู้ชมลองทายสิว่าแกงฟักไก่คนโรคไตทานได้หรือเปล่า ชาดา วัตถุดิบนะคะ ของแกงเผ็ดคือเครื่องแกงเผ็ดนะคะ มีกะทินะ มีไก่แล้วก็มีฟัก แล้วก็มีพวกใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าแบบนี้ คุณคิดว่าคนโรคไตจะทานได้ไหม ต้องบอกแบบนี้นะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเรามาแยกกันตามส่วนผสมเนี่ย ฟักเนี่ยทานได้เลย อร่อยมาก คนโรคไตกินฟักได้นะคะ แล้วไก่ก็เป็นเนื้อโปรตีนอีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่เป็นเนื้อขาวที่คนโรคไตก็ทานได้เหมือนกัน แต่คราวนี้หลายๆคนเนี่ยจะมากลัวว่า แล้วแกงกะทิล่ะ คนโรคไตฉันจะทานได้หรือเปล่า จริงๆกะทิเนี่ยหลายๆคนโดนปลูกฝังมานะว่าเป็นแบบไขมันตัวร้าย แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกแบบนี้ กะทิคือไขมันตัวดี ถ้าเรากินพอดี อันนี้เราพูดกันในถึงจำนวนนะคะ ถ้าเราพูดว่าเรากินพอดีเนี่ย กะทิไม่ใช่ตัวร้าย พอกินได้ แต่สิ่งสำคัญของคนโรคไตก็คือต้องคุมปริมาณโซเดียมและโพแทสเซียม เพราะฉะนั้นน้ำซุปหรือน้ำซอสเนี่ยไม่ควรกิน แต่ถ้าเป็นฟักแบบเนี้ย ไก่แบบเนี้ย คลุกกับข้าวน่าจะอร่อยน่าดูเลยค่ะ คนโรคไตนะ 1 2 3 นะ สบายมาก 4 5 เลี่ยงน้ำซุปนิดนึงนะคะ ก็จะได้มีความสุขกับการกินมากขึ้นค่ะ เย็นนี้ไม่รู้จะทำอะไร กินแกงฟักไก่กันค่ะ